เรื่องที่ทุกคนคิดว่าเถียงกันมาเยอะ นะถกเถียงกันทุกโซเชียลมีเดีย BTimes เองถกเถียงกันเลย นะฮะเรื่องของคำว่าดอลลาร์สหรัฐ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า สามสิบ ปีผ่านมาหรือ สาม ทศวรรษใครถือดอลลาร์ฝ่าทุกวิกฤตให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดในการเปรียบเทียบกับเครื่องมือลงทุนทุกอย่าง หรือเอาแค่ตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงมีนาคมนี้ปีครึ่งที่ผ่านมามาถึงต้นปีที่แล้วจนถึงขณะนี้เนี่ยหนึ่งปีกับอีกสามเดือน เงินไหลเข้าซื้อดอลลาร์สหรัฐกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านล้านบาทเพราะเขามั่นใจในดอลลาร์สหรัฐ เลยตกลงเป็นหรือไม่เป็นกงเต็กกันแน่เนี่ยนะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda Accord อี เอช อี วี เรื่องที่ทุกคนคิดว่าเถียงกันมาเยอะ นะถกเถียงกันทุกโซเชียลมีเดีย BTimes เองถกเถียงกันเลย นะฮะเรื่องของคำว่าดอลลาร์สหรัฐ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า สามสิบ ปีผ่านมาหรือ สาม ทศวรรษใครถือดอลลาร์ฝ่าทุกวิกฤตให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดในการเปรียบเทียบกับเครื่องมือลงทุนทุกอย่าง หรือเอาแค่ตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงมีนาคมนี้ปีครึ่งที่ผ่านมามาถึงต้นปีที่แล้วจนถึงขณะนี้เนี่ยหนึ่งปีกับอีกสามเดือน เงินไหลเข้าซื้อดอลลาร์สหรัฐกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านล้านบาทเพราะเขามั่นใจในดอลลาร์สหรัฐ เลยตกลงเป็นหรือไม่เป็นกงเต็กกันแน่เนี่ยนะฮะ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากรองผู้จัดการใหญ่ของผู้บริหารสายงาน Investment Office and Product กลุ่มธุรกิจ Wealth หรือกลุ่มธุรกิจมั่งคั่งของธนาคารไทยพาณิชย์คือคุณสอนชัยสุเนตานะครับแกก็ได้แบบว่าใบ ซี เอฟ เอ Certified Financial Analyst ด้วยนะครับคือหมายความว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านสาขาอาชีพทางด้านการวางแผนทางการเงินก็ถือว่าเก่งทีเดียวนะครับคือแกออกมาเปิดเผยอย่างนี้ครับว่า รู้ไหม นักลงทุนทั่วโลก ผู้ประกอบการธุรกิจทั่วโลก นักท่องเที่ยวก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่จะอยู่สองเค้กใหญ่ๆก็คือสถาบันการเงินทั่วโลกแล้วก็คนที่เขาบริหารจัดการพวกกองทุนอะไรต่างๆเพื่อการลงทุนเนี่ย เขาถือเงินสด และโดยเฉพาะเงินสดที่เขาถือเขาถือในรูป us dollar นะครับ us dollar usd เนี่ยนะฮะถือมานานมาก และสิ่งที่เป็นสถิติก็คือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ถือเงินดอลลาร์สหรัฐให้ผลตอบแทน ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ปี หกสิบหก นะฮะ และผลตอบแทน ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะเมื่อเทียบกับการลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับซื้อสัญญาล่วงหน้าน้ำมันซื้อสัญญาล่วงหน้าทองคำซื้อสัญญาล่วงหน้าพวกโลหะมีค่าเช่น metallic หรืออะไรก็แล้วแต่หรือ copper เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าเมื่อปีที่แล้วถ้าใครซื้อดอลลาร์เนี่ยให้ผลตอบแทน ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และดีกว่าพวกนี้ทั้งสิ้นไม่ปฏิเสธนั่นคือเรื่องจริงนะครับนั้นถือดอลลาร์นี่มันทรงพลังจริงๆนะฮะต่อมาครับแต่ถ้าถามว่าในแง่ย้อนหลัง สามสิบ ปี ทีนี้ สามสิบ ปีเนี่ยก็คืออะไรครับทำไมต้องย้อนหลัง สามสิบ ปีเพราะถ้าท่านผู้ชมถอยหลังไป สามสิบ ปีมันเกิดอะไรขึ้นมันมีวิกฤตเศรษฐกิจทั่วทุกมุมโลกของบ้านเราปีอะไร ต้มยำกุ้ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผ่านมาเท่าไหร่ นะก็อยู่ในวงจรนี้นะฮะ วิกฤตเศรษฐกิจสับพรามของอเมริกาที่ทำให้สถาบันการเงินในสหรัฐล่มสลายปีเท่าไหร่ สองพันแปด มันก็อยู่ในช่วงเวลาของ สามสิบ ปี สถิติบอกเลยครับว่าย้อนหลัง สามสิบ ปี เงินดอลลาร์สหรัฐให้ผลตอบแทนดีกว่าสินทรัพย์อื่นๆทั้งนั้นโดยเฉพาะในช่วงที่อยู่ในห้วงวิกฤต อย่างช่วงโควิดเนี่ย คนก็ถือดอลลาร์เยอะแยะมากมายเลยฮะนะช่วงที่แบบมีปัญหาระหว่างความขัดแย้งระหว่างประเทศจนถึงปัจจุบันหลายรอบหลายครั้งก็ถือดอลลาร์สหรัฐกันทั้งนั้นนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า สิ่งที่เขาเอาสถิติมาเปิดทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นช่วงที่ทำให้มีปัจจัยส่งดอลลาร์ขึ้นไปให้ผลตอบแทนสูงนึกออกไหมครับเช่นอะไรครับมันเป็นดอกเบี้ยขาขึ้น เราปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยคือดอกเบี้ยขาขึ้นถูกไหมฮะและเป็นสถานการณ์ของดอกเบี้ยขาขึ้นที่หนึ่งขึ้นแรงมากๆสองขึ้นเร็วมากๆสามขึ้นจนมีสถิติดอกเบี้ยแพงที่สุดมากๆสามอย่างผมหมายถึงดอกเบี้ยของอเมริกาและยังตามไปถึงดอกเบี้ยทั่วโลกเพราะเขาต้องทำให้นะฮะระยะช่วงห่างของดอกเบี้ยที่ทรงพลังที่สุดของอเมริกากับดอกเบี้ยชาวบ้านอื่นๆนั้นต้องปิดช่องห่างเข้าไปเรื่อยๆไม่งั้นเงินทุนมาไหลออกแล้วมันก็จะแกว่งสะท้อนไปถึงอัตราแลกเปลี่ยนในแต่ละประเทศที่มีดอกเบี้ยต่ำแต่ดอกเบี้ยของอเมริกาขึ้นสู่จุดสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นจากสถิติทั้งหมดจึงเป็นตัวที่พอจะบอกประเด็นได้ชัดเจนครับว่าตราบใดก็ตามที่โลกใบนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของจากปัญหาไปสู่ระดับที่เป็นวิกฤตและโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจเนี่ย ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถูกเข้าไปถืออย่างชนิดที่เยอะมากๆพอๆกับการถือทองคำก็ใช่ไม่ได้ปฏิเสธ จนกระทั่งคนที่ลงทุนทองคำและผู้ที่เชี่ยวชาญในวงการทองคำมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า Gold is a safe haven หรือเป็นสินทรัพย์แห่งสวงสวรรค์ที่ปลอดภัยที่สุดแต่ที่นี้มันก็ต่างกันนะครับการถือเงินดอลลาร์สหรัฐใช่นั่นคือเงินสดเลย cash แต่มูลค่าของมันขึ้นขึ้นลงลงตามสภาวะเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยทุกเสี้ยววินาที ทองคำมันยังไม่ใช่เงินในรูปเงินสดเลยแต่มันอยู่ในรูปของอะไรฮะโลหะมีค่าแต่มันมีค่าของมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแปรผันกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยและค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสามเส้า เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีไหมน่าจะเร็วที่สุดแต่น้อยกว่า cash เท่านั้นเองมันจึงไม่ปฏิเสธครับว่าในช่วงเวลาวิกฤตคนถึงถือดอลลาร์กับทองคำมากนะฮะเอาถามท่านผู้ชมครับ ระหว่างถือ สามสิ่งต่อไปนี้ท่านผู้ชมถืออะไรมากที่สุด ทองคำดอลลาร์ หยวนจีนส่ง ส่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ให้ถือ สิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อไปนี้ ทั้งในแง่การลงทุนและในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจท่านผู้ชมถืออะไรมากที่สุดทองคำดอลลาร์เงินหยวนจีนส่ง ใครถือทองคำพิมพ์ทองคำใครถือดอลลาร์สหรัฐพิมพ์ดอลลาร์สหรัฐใครถือหยวนจีนพิมพ์หยวนเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะดูกันครับว่าเวลาท่านผู้ชมนึกถึงวิกฤตเผชิญวิกฤตทางเศรษฐกิจหรือโลกในสามสิ่งต่อไปนี้ท่านผู้ชมจะถืออะไรมากที่สุด ทองคำ ดอลลาร์สหรัฐหยวนจีนส่งนะครับส่งเลยนะฮะทีนี้สิ่งที่คุณสอนชัยสุเนตารองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Investment Office and Product ของ SCB Wealth นะฮะก็ยังพูดต่อไปนะครับว่านั่นคือนั่นคือสถิติของอดีตและแต่ปัจจุบันล่ะดอลลาร์เป็นไงนะครับคือตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมหกเจ็ดเงินทุนทั่วโลกก็ยังไหลเข้าตลาดเงินที่เรียกกันว่าตลาดอัตราแลกเปลี่ยนหรือ Money Market เนี่ยนะครับ ก็ยังถือดอลลาร์สหรัฐมากอยู่ดีนะฮะและถือดอลลาร์สหรัฐสูงที่สุดด้วยเมื่อเปรียบเทียบเครื่องมือทางการเงินอีก สี่ห้า ตัวนะครับก็ได้แก่อะไรฮะหุ้นกู้เอกชนโอ้ไม่ถือครับ พันธบัตรรัฐบาลที่ออกโดยกระทรวงการคลังหรือแบงก์ชาติแต่ละแห่งก็โอ้ไม่ถือครับ ตลาดหุ้นเป็นไงสุดผันผวนมากๆซึ่งตลาดหุ้นในทั่วโลกตอนนี้ก็มีความผันผวนแม้ว่าจะอยู่ในช่วงขาขึ้นและกำลังปรับฐานเพราะว่าดอกเบี้ยก็ยังไม่แน่ไม่นอนก็ไม่เล่นหุ้นครับนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับในทั้งตลาดหุ้น ตลาดตราสารหนี้ที่แบ่งออกเป็นหุ้นกู้ของบริษัทและพันธบัตรรัฐบาลรวมถึงดอลลาร์สหรัฐในสี่ตลาดนี้ปรากฏว่าตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมหกเจ็ดในปัจจุบันเนี่ยเพียงแค่ประมาณยี่สิบเจ็ดกว่าวัน ทั่วโลกตัดสินใจถือดอลลาร์สหรัฐมากกว่าถือหุ้นกู้มากกว่าถือพันธบัตรรัฐบาลและมากกว่าเข้าไปเล่นในตลาดหุ้น เห็นไหมฮะ มันมันบอกอะไรได้หลายอย่างสำหรับดอลลาร์สหรัฐนะฮะถึงถามท่านผู้ชมไงครับว่า ให้ถืออย่างใดอย่างหนึ่งในสามสินทรัพย์ต่อไปนี้ทั้งในช่วงปกติและช่วงวิกฤตของเศรษฐกิจท่านผู้ชมจะถืออะไร หนึ่งดอลลาร์สหรัฐถ้าใครถือดอลลาร์สหรัฐพิมพ์ดอลลาร์สหรัฐเลยฮะสองทองคำถ้าใครถือทองคำพิมพ์ทองคำและสามถ้าใครถือเงินหยวนจีนก็พิมพ์เงินหยวนจีนส่งเข้ามานะครับ นอกจากนี้แล้วนี่นะครับนั่นคือเฉพาะมีนาคมหกเจ็ดทีนี้ถ้าเราดูนะฮะนับรวมตลอดห้าปีผ่านมามีเงินไหลเข้ามาทั้งหมด สามจุดหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อถือเงินดอลลาร์สหรัฐใน money market ทั่วโลก นะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักวิเคราะห์ท่านนี้ก็มองนะครับว่าในช่วงภาวะที่อัตราดอกเบี้ยยังคงอยู่ในช่วงของขาขึ้นระดับสูงและทรงตัวระดับสูง ดอลลาร์สหรัฐทรงพลังแกร่ง ปลอดภัยระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับทองคำแต่ถ้าไม่เทียบกับทองคำก็ถือว่าปลอดภัยอยู่ในระดับสูงนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนับจากนี้เป็นต้นไปการส่งสัญญาณที่จะลงดอกเบี้ยก็ดีการส่งสัญญาณที่จะตรึงดอกเบี้ยแต่จริงการตรึงดอกเบี้ยยิ่งได้ผลกับดอลลาร์สหรัฐนะฮะแต่การส่งสัญญาณจะลงดอกเบี้ย ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็แล้วแต่นับตั้งแต่ครึ่งกลางปีนี้เป็นต้นไปนั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องจับตามองโดยเฉพาะคนที่ถือพอร์ตดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับเพราะอะไรครับหลักสามัญ ลงดอกเบี้ย เป็นไงผลตอบแทนลดลงต่ำกว่าแล้วจะถือทำไมกับตรงนั้นแต่ต้องหาเครื่องมือทางการเงินตัวอื่นมาเทียบและผ่องถ่ายผลตอบแทนลงไปสู่ในเครื่องมือการเงินตัวอื่นๆเพื่ออะไรครับเน็ตแล้ว ทำไมฮะสุทธิผลตอบแทนตามเป้าหมายแต่ละคนยังคงเป็นไปตามที่คุณต้องการได้แม้ว่าผลตอบแทนทางดอลลาร์สหรัฐจะลดลงเนื่องจากว่าแนวโน้มของขาลงดอกเบี้ยกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับนั้นถึงถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะฮะว่า ปัจจุบัน และต่อไปวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นวิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตโลกอะไรก็แล้วแต่ ให้ถือเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างต่อไปนี้ท่านผู้ชมจะถืออะไรเวลามีปัญหากับมีวิกฤตเรื่องของเศรษฐกิจ ดอลลาร์สหรัฐ เงินหยวนจีน ทองคำ ถ้าใครถือทองคำพิมพ์ทองคำถ้าใครถือเงินหยวนจีนพิมพ์หยวนจีนถ้าใครถือดอลลาร์สหรัฐพิมพ์ดอลลาร์สหรัฐแล้วส่งมานะครับ